มาอีกแล้วละพี่น้องล่าวดีตอนสองน้ำพวกกองมาแอว ว่าถ้าทำมาอีกแล้วบ่มีแปวและแม่ง สมมโนมาดแม่นที่โยมส่งจดหมายไปอยากฟังหลายเหลือประมาณพวกลูกหลานจึงมาเว้า เอาละน้อยโยมเฒ่าล่าวดีของเฮาสิเริ่มออกสตาร์ทเครื่อง เพียงเริ่มบทพอดีล่าวดีที่ตาวเว้าให้โยมเฒ่าได้รับฟัง เด็กหน่อยก็ฟังได้เด้อ อืม บัดนี้ ลาวดีสาหูเนื้อคู่เขา เป็นหลังเดี๋ยวนี้ยังว่าตันตายได้โกรธของน้อคนเกี่ยว เดินตามของพระโคเลียวแพ้สีเหลืองได้หุ่มห่อหลวงเกียง คุณแต่ไรจังได้พอกันเห็นก่อนเราตอนคำ นี่ที่น้อเพิ่นว่าสิทธิลำสาวน้องที่ลำจังเห็นความมายามมังเต่าขึ้นเล่าได้เห็นเจ้าดอกเตือเดียว เออเพิ่นว่าเที่ยวทางเยินเดินคนทางอย่างคนที่จากกันเนื้อนั้นที่โลกมันคงจังบอกตรงเน้นไกลใดกะบ่ไกลโนหลวงพี่น้อง อ้าวสัมพ่อเพิ่นดอกว่าไว้ราคาที่ทุกบ่หอนนี้ขาดที่นี้บ่หอนทุกเทพประทานแต่ถึงฟาง ถ้าได้เจอหน้ากะงูมาบ่เป็นเดินว่าวันนี้แสนสดชื่นพอฝันเยือนอยู่ปากว่าได้เห็นหน้าหลวงพี่มา นี่ที่น้อเป็นว่าดำหน้าลาคนบ่ไว้บ่มีหวังสิได้เกี่ยวแต่ว่าที่ตกบ่แพ้กันตอนท้ายหากบ่หวย เออฟ้าเอ้ยน้อฟ้าห้องสวยคนสวยบ่มีหมู่กันมีหมู่กันปากเวอกันมีมากันปากเวอ มีกระเซอปันต้นลมกันมีบงปันต้นลมสากไป มีที่ตอนผมเดียวสุขแข็ง เหลือให้แรงนั้น ว่าสิแต่งตั้งตามลำตะคนบ่หวังว่าบ่หวังว่าสิได้ไปมาเจอไม่ดอกไฟเหียกำลังแห่งที่หมดเล่น เกลือเคยเข้มก็เป็นเปรี้ยวมีเดียวใจเดียวมันเกิดเปรี้ยวบ่เป็นตาที่ที่น้อเป็นว่ากะใต้เด่นดอกไฟป่าบ่มีมองไฟกินน้ำเอออันแนวสิ้นบ่สมแต่งแสงสีทากะหาบนเลยบ่นแนบเนื้อแนวแป้งของกะโปว่า เอาเห็นว่ามันสิลอยโปเห็นแต่งลอยเกลือตายแบบแม่นเกลือเต้าตายเน่าแม่งกะแต่งเงียง ที่ฉันเสียใจยิ่งแนวชีวิตคนยิ่งผู้ยิ่งเอ้ยผู้ใส่ตรงมองมือ ผู้ใส่เอ้ยลิ้นผู้ใส่บ่น่าเสือต้มผู้หญิงไฟบ่ดังบ่แม่นไฟตั้งแต่หลังพัดทางตั้งแต่เนื้อไฟบ่เหลือเล็กน้อยสะอ่อนนอง เมื่อ มัน นุ่ม เป็นจังไดล่ะกะหลวงพี่ยังสบายดีบ่ไปพัดไก่ไล่ทิ้งสั่งบ่ส่งข่าวบางแม่นไปข้างอยู่จังไดล่ะกะหลวงพี่ โอ้ยลาวดีเอ้ยอย่าสุขทุกไปสุขีมันเสมอมันเกลือเก่าหันละลาวดีเอ้ยจิตหลวงพี่กะอยู่พี่ใจหลวงพี่กะอยู่พี่ไปฝุ่นแต่ห่างกิ้งดอกนาง เป็นจังไดล่ะกะหลวงพี่กันไปสนุกสุขสบายจังสั่นขึ้นหอดข้องเก่าข้องหลังในบ่กะหลวงพี่ โอ้ยลาวดีเอ้ยอย่าสุมาหาลำออกไปตำแผลเก่านาทีแผลเก่าหายเหือดแห้งอย่าทำให้เน่าขึ้น บัดนี้บัดนี้ถึงเวลาแล้วอาตมาสิลาก่อนพรใดดีประเสริฐนั้นให้โยมได้ดังหวังเด้อสาธุอาตมาสิลาละลาวดี หลวงพี่สิเป่าไปใส่ไว้แท้กะหลวงพี่คือมื้อนี้เป็นวันลงอุโบสถหลวงพี่กสิเป่าไปลงสังฆกรรมหมู่เพิ่นกสิคล้อง คันว่าสั้นก็บ่เป็นนะดอกกะหลวงพี่ขั้นมือใหม่วันหลังหลวงพี่ว่างๆมาคุยกับลาวดีไม่ได้เด้อกะหลวงพี่ อืม
เอาเกิบไว้นี่นี่นี่รองเท้าไว้นี่ก่อนจะเข้าไป
ภิกษุเว่าตาเกลืองเดินลงเฮือนเครื่องขึ้นที่ขึ้นอยู่ไปกะบอดี ลอยแผ่เก้าถูกกะยีไฟแผ่เก้าถูกกะยีเฝ้าจังดังปานิสีโน เป็นว่าหันที่เป็นราชา เสียงมาเป็นโนโมอยากไอเสือไปนี่ก่อน ว่าสินอนให้หายห่วงสงบใจยังเต็มที่เขาปัดมาเลยอันทุนค่าค่ากะบองงามว่าสิเดินทางห้องไปที่แจ้งตะแลงสารตั้งแต่เป็นคนพานมาถูกคนเขาแก่งามว่าสิเศร้าเป็นแรงนะทุกแรงกี่กำยามนายพัดพาเดินทางหนีไปข้าน้ำแต้มจนนางนาสัมปูลง งาม เอาเปรียบประมาเบิ่งแล้วก็คือเรื่องของความมักว่าสิเศร้าบ่ไม่มักไฟผู้หญิงมันง่ายเลย ของมันเคยดอกมาแล้วแนวแต่เป็นตั้งแต่เก่าว่าสิเศร้าคักแล้วบัดร้อยแป้วหักบ่หาย ลาวาดีเอ้ยจังแม่นเฮ็ดบาปหายล่อลวงเที่ยเร่ล้นเธอมากวนหน้าที่ใส่ละลอกของจนสีกองงาม เดี๋ยวนี้นั้นทางหลวงพี่นี่พร้อมเตรียมขึ้นสิไปฆ่าบัดเจอจนเขาคนแย่งเลยบ่เหลือบาทแดงทุนสิฆ่าต่อกำไร ไฟพวงดับลงไปเพียงเล็กหน่อยเธอปัญหาเอาปล่อยกี่เกลือหน่อยเข้ามาอ้อยเมื่อไฟเจอกี่ปล่อยไฟบ่ลุกก็ต้องบ้าประมาความรักน้องพอใจอายเบาที่ใส เอากระแสรักเก้านั้นบ่ทันเสื่อมดอกหายหมดทั้งลงที่ว่าสิอดบ่สนใจบ่ห่วงให้เธอน้อง หลวงพี่ลองดูแล้วสงบใจยังบ่อยู่ว่าเดี๋ยวนี้นั้นรักหลวงพี่เปลี่ยนจากรักต่อผู้ กลายเป็นรักต่อฟ้า เลยที่บาง ว่าป่วยตายแล้วละนาง สัตว์ทั้งยุง โอ้ สัพพยุง นอ กันวันเพ็ญ มานิโชติระโสยถา เหมือนแก้วมณีอันสว่างสวัยควรยินดี สัพพีติโยวิวัชชันตุ ความจันไรทั้งปวงจงบังรากไป สัพพโรโควินัสสตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโย อันตรายอย่ามีแก่ท่าน สุขีทีคายุโกภวะ ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืนอภิวาทนาสีธรรมสี่ประการคืออายุ วันนะสุขะพละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบมีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภวตุสัพพมังคลัง ขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน รักขันตุสัพพเทวตา ขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวง สัพพธัมมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวง สัพพสังฆานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวงสัทธาโสถีภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลาย จงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ
เพิ่นเคยว่าไปอีรับแล้วต่อไปต่อไปก็ไปอียับ นอกจากไปอาหรับแล้วยังไปอียิปต์อีกได้บาดยิบนั่นยิบนี่ย่ามใดเด้ก่อนสิแจงหัวกระตาหมากใดออดแอดอดแอดเป็นตะลิโตนศาสตร์เนาะพี่น้องเนาะเอ้าสามีเฮากับพ่อของพุทธศาสนาจะน้อยเท่าทีเด้อพี่น้องครับผู้มาใหม่กับมาได้ครับพี่น้องครับจะได้ฟังการถ่ายทอดจากวิทยุเก้าสิบสี่จุดหนึ่งศูนย์เมกะเฮิรตซ์กับมาร่วมนะครับ ที่ที่มาร่วมในวัด ที่นี่เป็นที่รองรับพี่น้องครับเมื่อได้ทราบข่าวแล้วโอ้ว่าหูจักสิไปเริ่มต้นปีใหม่มองไหนส่งท้ายปีเก่ามองไหนไปวัดด้วยมาจากพี่น้องได้ทราบข่าวว่าพี่น้องเข้าขนาดนี้นะครับมาอีกเยอะแยะนะครับพี่น้องครับก็ขอเชิญนะครับเด้อ มาห่วงจิตห่วงใจมาสร้างบารมีห่วงกันแต่พี่น้องมีน้ำบริการมีกาแฟพี่น้องครับอ่ามีกาแฟมีน้ำดื่มเอาตามอัธยาศัยพี่น้องครับมาทำบุญทำทานฝากชีวิตจิตใจไปนะครับ แจกอย่างแล้วที่คิดหอดคุ้นเกลือน้องพี่น้องน้องไปหอดเพื่อจะกินเห็นไปท่ายน้องแม่คือหมูเห่านี่แหละย่ามาโลเกิดก่อนคือโอเอาคือถ้ำไป ผิดข้ามอยู่จนในผิดข้ามมากบางเว้นจางเกิดข้าพเจ้าไล่ถึงโบบางเพ่นพี่น้องครับเนื้อ